สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า พี่น้องมื้อนี้มาหาเห็ดเหลืองมาเบิ่งแหน่ เป็นป่าลาดฟาดเลยอุ้ย โอ้ย ภูมิใจ อุ้ยบอกเลยพี่น้องคุณน่ะเต็มเลยวะ คุณน่ะ อุ้ย โอ้ย โอ้ย พี่น้อง หลายคักอย่าด่าข่อยเด้อ เขาบ่เคยเจอจังซี่จักเที่ยเจออยู่แต่ว่ามันก็ เบิ่งเด้ พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง ป๊าดเดี๋ยวข่อยสิถ่ายเบิ่งเด้อข่อยสิค่อยไปเดี๋ยวข่อยสิถ่ายเบิ่ง มึงมึงมึง นี่แม่นหมดนี่เหลืองๆค่ะแม่ค่ะแม่อยู่เนี่ย พุ่นน่ะ เดี๋ยวเด้อข่อยสิขึ้นไปถ่ายเบิ่งเด้อจ้าเด้อ โอ้ย นี่นี่นี่ อันนี้ก็แม่นนี่จ้ะ โอ้ยแต่ว่า อันนี้เห็นบ่พอเห็นแง่นี่ ตามมันเถอะเอออันนี้ดอกหนึ่งจ้ะนี่ นี่จะสิไปพอไปเบิ่งอีกกลุ่มหนึ่ง เด้อสิค่อยขึ้นไปจ้ะ ดีใจดีใจ โอ้ย พี่น้องมันสิขึ้นกระโดดแล้วดิเนาะ บ่เคยย่างลงมาจากเทียนะวันนี้นะ แต่ปลานี่มาดูมาดูอยู่โอ้ยลมลมลม นี่ อุ้ยลงทุนนี่ข่อย คุบเข้าตีลังกา แน่ โอ้ยหลายคักบ่แน่วัด ถ้าให้เบิ่งก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวสิเก็บ โอ้ย แม่นแม่นหมด โอ้โห โอ้ยบ่เลยสายกล่องเดียวก็ขอโทษด้วยจ้ะนี่แม่นหมดดิจ้ะนี่ โอ้ย ไป โอ้ ตะดอกงามๆ โอ้ย อลังการพี่น้องดูดิ โอ้ยดีใจดีใจหลายหลาย ดูดิ โอ้ยว้าวมันเป็นทางขึ้นไปเลยที่เดินพี่น้องมันนะ เห็นบ่เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ โอ้ยโอ้ย เห็นบ่จ้าเห็นบ่ โอ้ยเดี๋ยวข่อยสิไปเก็บก่อนเด้อจ้าเด้อ พี่น้องสิเก็บเลยเนาะจ้าเนาะ โอ้ย ขอโทษ เก็บเลยเก็บเลย อือฮึ โอ้ย คลิปนี้ก็สิยาวในเด้อจ้าเด้อ อือฮึโอ้ย โอ้อันนี้ก็เป็นลักษณะนี้เนาะ อันเฮาเก็บ เฮามาถ่ายกล่องเก็บน้ำมัน ยานมันคำแล้ว ยาน โอ้ย ดีใจหลายดีใจคักดีใจแน่ละข่อยมัน มาเด้อผู้ใดสิมารับซื้อเห็ดเหลืองข่อย <laughs> ปกติเขาก็เจอหลายอยู่แต่ก็บ่หลายปานนี้จักเที่ยนะ มันบ่เป็นจุ่มจังซี่นะ โอ้ยแล้วมันหักอันนี้ มันสิขึ้นแตะโดนแล้วล่ะคิดว่านะแต่บ่บ่เคยย่างลงมาเลิกปานนี้จักเที่ย นี่มันเลิกลงมา โอ้ยดอกเนาะอยู่ใต้นี่ก็มีโอ้ ใต้มอดเนาะ เฮาบ่ โอ้
Mm.
คันยามใดข้อยบ่ใส่ถุงมือแล้วมันมา เจอนิ่มๆมันก็ตกใจ โอ้ย น้องเอ้ย ข่อยคุกเข่าใส่เอาเลยเด้อมื้อนี้ อือหือ โอ้ยงามงามงาม เนี่ยใส่ละ Inte skaka mycket nu.
Mhm.
โอเค
Också.
โอ้
Ja.
สิข้ามมันไปพุ่นโอ้ยลืมมอดขึ้นแล้วโอ้ย โอ้ย เจอทองคำ เจอทองคำ <laughs> ทุ่งทองคำ นี่มันมันอยู่ใต้จังซี่นะโอ้ย นี่งามพะลำ เอานี่ โอ้ย ดีงามดีงาม นี่เห็นบ่น้อยๆมันก็ขึ้นนั่นนี่ นี่โอ้ย อืม มันค่าหญ้าบางเทียมัน มันขึ้นหลอบขามันก็หักจ้ะ เก็บของไว้ก่อนเดี๋ยว มาเก็บเห็ดกับฝรั่งนี่เมื่อย บอกทายให้แน่ค่ะทายบ่ได้เพิ่งบ่ สิบนาที โอ้โอ้ ดูเบิ่งแน่สองดอกนี่พี่น้อง เด้อ เก็บกองไว้สิย่างไป สิไปเก็บบนพลอยก่อนเด้อ อืม พยายามไป บ่ได้มีไม้กันสั่นมาเลยนี่ ไม้กันสั่นมันนั่นเวลาเอาใส่กับโทรศัพท์มันสิเสียงดังแหม ดังคือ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 ย่าน อ่าคนเบิ่งเพิ่นรำคาญเนาะเสียงมันดัง โอ้ย เบิ่งเด้อมันขาหักใหม่ ข่อยเก็บเห็ดอย่างเดียว ข่อยบ่มีเวลาตบยุง <laughs> โอ้ ความสุข โอ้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  นี่เดี๋ยวงากงากใหม่มันค่าจังซี่มันเฮ็ดให้เห็ดแตกนะ โอ้ย โอ้ย ปานว่ามาปลูกไว้เนาะฮึฮึ หกปานใดข่อยก็สิเคี่ยวถ้ามันขึ้นมาปานนี้ โอ้ย <laughs> ความสุขเนาะ อือฮึ อย่าหักเด้ออย่าหักเด้อ ดูติล่ะพุ่นน่ะ อืม ใจเอาบ่ข่อย อ๋อแฮะอย่าเสียอยู่จ้ะเห็นบ่นี่แล้ว ดอกนี่ว่าเห็นอยู่นี่ขามไปแล้วเก็บคุบมัน อืม แดดส่อง เก็บกองไว้กระตาอยู่ใส่ล่ะ เจอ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 โอ้ my god โอ้โอ้ลม โอ้ ทุ่มทุนสร้างจ้ะนี่ โอ้มีคนเก็บซอยแล้ว คุณสาเก็บซอยสองดอก โอ้ยดอกนี่เบิ่งแน่ โอ้ย จะใหญ่ไปไหน แต่ อือฮึ โอ้โอ้ นี่แล้วมันค่าหักเรียนลากไม้นะจ๊ะโอ้ เขาเก็บเขาก็ระวัง หักหัก มันมาเกิดอยู่ใต้ งาบักบูแบเนาะ อืม โอ้ยเนี่ยเห็นบ่ อืม นี่แหละจ้ะเห็นบ่เห็นบ่ อืม อยู่ใส่เนาะเดี๋ยวย่างไปอีกก่อน อุ้มหนึ่งก็สิว่าเป็นอุ้มสุดท้ายแล้วมั้งถ้าบ่พออีกอะเออ นี่จ้า นี่จ้านี่จ้าจ้า โอ้ยงามงามอลังการ อืม สุดยอดได้เงานี่ โอ้ย เอาละเนาะพี่น้องเนาะถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำนี้ด้วยจ้าเด้อ โอ้ย เก็บไปยาวๆเลยคลิปนี้ค่อย มือข่อยละสั้นหมด คุ้มเก็บเห็ดนะ โอเคเนาะจ้าเนาะ โอ้ย อัน ว่าสิกลับบ้าน ย่างย่างมาอีกประมาณ ห้านาทีไปเจออีกจ้ะ โอ้ย นี่นี่มึงมึงมึงมันสิแห้งแล้วโอ้ย โอ้ยอยู่เนี่ย อืม นี่จ้ะมึงเนี่ย ดอกงามๆทั้งนั้นเลยนี่ โอ้ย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  เก็บเลยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบี้ยงกองแห้งก็ขอโทษด้วยจ้าเด้อ บางเทียก็ ไม่ได้โฟกัสกล้องบางเทียโฟกัสแต่เห็ดนะ อืม เบิ่ง จ้า ว่ามันป้าหวานอายแล้วมันหลายตะกี้ ก็ยังหน่อยก็นี่ นี่มาเจอแบบนี้ก็ เก็บ เก็บเก็บจ้า โอเคเนาะ